ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ขณะนี้นักเรียนอยู่กับครูฟาง ครูฟางมีชื่อจริงว่า นางสาวอมรรัตน์ จันทพร กลุ่มสาระภาษาไทย โรงเรียนวัดเนินเขาดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 2 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอการสอนแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 19 ถึงหน้าที่ 20 นะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำโจทย์ข้อที่ 6 กันนะคะ โจทย์ข้อที่ 6 เขาบอกว่าให้นักเรียนคิดปริศนาคำผันวรรณยุกต์จากความหมายแต่ละวรรคของบทกลอน แล้วเขียนลงในวงเล็บ ตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อน บรรทัดที่ 1 ของตัวอย่าง เขาให้ความหมายของคำนั้นมาว่า เขาให้ความหมายของคำที่เราจะผันนั้นนะคะ มาว่า ค้นเสาะสืบแสวง ก็คือคำว่า เฉลยคำว่าหานะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ของตัวอย่าง ความหมายของคำที่เราจะผันนั้นก็คือ โรคร้ายแรงในอดีต บรรทัดที่ 1 เราได้คำว่าหาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องผันต่อจากคำว่าหานะคะ ก็คือโรคหา บรรทัดที่ 2 เฉลยคือ หออาหาหาไม่เอก หานะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 3 ความหมายของคำผันนั้นก็คือตาม 4 มาติดติด ตามเลข 4 มาติดติดก็คือเลข 5 นะคะ หออาหาหาไม่เอกหาหาไม่โท 5 นะคะ หาหา 5 ต่อไป เรามาทำโจทย์ข้อ 1 ย่อยกันนะคะ บรรทัดที่ 1 ความหมายของคำผันนั้นก็คือ มันข้นจากพืชสัตว์ มันข้นจากพืชสัตว์ก็คือ ขอไอไข ลำดับต่อไปบรรทัดที่ 2 ความหมายของคำผันนั้นก็คือ เจียวต้มผัดเป็นอาหาร คำตอบของเขาคือไข่ค่ะ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 3 ความหมายของคำผันนั้นคือตัวร้อนบอกอาการ ก็คือคำว่าไข้ค่ะ ข้อที่1ย่อยนะคะ เขาให้ผันคำว่าไขไข่ไข่ นะคะ ไข ไข่ ไข่ ต่อไปข้อที่2ย่อย ความหมาย เรามาดูบรรทัดแรกนะคะ ความหมายของคำผันที่1บรรทัดที่1นะคะ ก็คือยอดภูสูงแลไปให้หวาดเสียว คำตอบก็คือผออาผาค่ะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ ความหมายคือคมมีดกรีดเป็นเสี้ยวแบ่งหลายซีกนะคะ คำตอบคือผออาผาผาไม่เอกผาค่ะ ต่อไปบรรทัดที่3ความหมายของคำผันนั้นคือทำอาภรณ์สวมใส่เก๋ไก๋ดี คำตอบคือผ้านะคะผออาผาผาไม่เอกผาผาไม่โทผ้า ข้อที่2ย่อยเขาให้ผันคำว่าผาผ่าผ้านะคะผาผ่าผ้า ต่อไปเรามาทำโจทย์ ข้อที่3ย่อยกันนะคะ หน้าที่20ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่20นะคะ ดูข้อ3ย่อย บรรทัดที่1ข้อ3ย่อยคือ วีรสตรีแห่งโคราช คำที่มีความหมายว่าวีรสตรีแห่งโคราชก็คือคำว่าย่าโมค่ะ ใส่แค่ชื่อย่านะคะ ก็คือมโอโมนะจ๊ะ ต่อไปบรรทัดที่2ความหมายของคำผันนั้นคือ เครื่องสามารถบดแป้งได้ เครื่องที่สามารถบดแป้งได้ก็คือเครื่องโม่ค่ะ มโอโมโมไม่เอกโม่นะจ๊ะ ต่อไป บรรทัดที่3ความหมายคำผันนั้นคือคำพูดเกินจริง ก็คือคำว่าโม้ มโอโมโมไม่เอกโม่โมไม่โท โม้นะคะ ข้อที่3ย่อยนี้เขาให้ผันคำว่าโม โม่ โม นะคะ ต่อไปข้อที่4ย่อย บรรทัดที่1คำที่มีความหมายว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าใหม่ ภาษาอังกฤษที่แปลว่าใหม่ก็คือคำว่านออีวอนิวค่ะ นออีวอนิว ต่อไปบรรทัดที่2ความหมายของคำผันนั้นคือก้อนแข็งในไต กระเพาะนะคะ ก็คือนออีวอนิวนิวไม่เอกนิ่วนะคะ ก็คือก้อนนิ่วนั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่3ความหมายของคำผันนั้นคือสวมแหวนงามเหมาะเจาะ หมายถึงนิ้วของเรานะคะ นออีวอนิว เนียวเมฆนิ้วเนียวมิโทนิ้วนะจ๊ะ ข้อที่ 4 ย่อยนะคะ เขาให้ผันคำว่า นิว นิ้ว นิ้วนะคะ ค่ะ ขณะนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 ถึงหน้าที่ 20 เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ